โลกเรามีอะไรที่น่าเหลือเชื่อ บางสิ่งที่มองเห็นไม่ควรจะมีอยู่ บางสิ่งที่มีอยู่ก็ไม่ควรที่จะมองเห็น สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Sinister เห็นแล้วต้องตาย หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่การฆ่าตัวตายของคนทั้ง 4 คน และในบ้านหลังเดียวนั้นเอง ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไป อย่างน่าประหลาด โดยเหตุการณ์นั้นได้ดึงดูดชายผู้หนึ่งให้เข้ามาตรวจสอบนั่นคือนักเขียนหนังสือที่เคยได้รับความนิยมในอดีต นามว่าเอดิสันออสวอลหนังสือที่เขาสรรสร้าง ได้เปิดโปงปมคดีลี้ลับที่เกิดขึ้นในประเทศ และเหตุการณ์ฆาตกรรมยกครัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาสนใจ เขาเลยย้ายมาที่บ้านหลังนั้น โดยที่เขาไม่ได้บอกกับภรรยาและลูกทั้งสอง ว่าบ้านหลังนี้มีอาถรรพ์อะไรอยู่ และซึ่งไม่นานการมาของเอลิสันก็ได้ทราบถึงหูถึงนายอำเภอ นายอำเภอเลยมาเยี่ยมเยียน และพบปะกับเขา เพื่อให้คำแนะนำว่าขนของออกไปจากที่นี้ซะ หนังสือที่เขาเขียนมันทำให้ตำรวจดูแย่ ไม่มีอะไรต้องสืบสวน เอลิสันก็บอกว่าเขาอยากช่วยเหลือเด็กที่หายตัวไป บางทีตำรวจอาจจะลืมอะไรบางสิ่ง หรือมองข้ามบางอย่าง เขามาเพื่อช่วยคน บางทีทางตำรวจน่าจะช่วยเขานะนายอำเภอก็บอกว่าบางทีตรรกะของนายอาจจะมีปัญหา คดีที่เคนตักกี้นายอาจจะเขียนได้ดี แต่คดีรุ่งสางที่เดนเวอร์นายเขียนเวอร์ไปหน่อย อย่าดูแคลนตำรวจอย่างเราสิอย่ามองข้ามหน่วยงานรัฐที่มีอยู่ การมาของคุณทำให้เพื่อนบ้านหวาดผวา ให้คดีมันจบไปตามที่เราสรุปดีกว่านะ ซึ่งแน่นอนเอลิสันไม่ยอมให้เรื่องเงียบและจางหายไป โดยที่ยังไม่ได้เจอหลักฐานที่แน่ชัดว่าเด็กที่หายตัวไปมีผลสรุปเป็นเยี่ยงไร ซึ่งการย้ายบ้านมาทำให้พวกเขาต้องขนของกันอย่างเหน็ดเหนื่อย เอลิสันขึ้นไปเก็บของณห้องใต้หลังคา และบนนั้นเองเขาได้เจอกับแมงป่อง เขาเลยใช้ลังในมือ ฟาดแมงป่องจนหัวแบะ และที่ห้องใต้หลังคานั่นเอง เขาได้เจอกับกล่องกล่องหนึ่ง ที่ในนั้นเก็บรวบรวมเทปวิดีโอที่น่าสงสัย พร้อมเครื่องเล่น คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ เขาเลยเอาลงมา ในขณะที่รับประทานมื้อค่ำแม่บอกให้ลูกๆกินอย่างประหยัดหน่อย ตอนนี้เราต้องจ่ายค่าเช่าบ้านถึง2หลัง ถ้าเราขายบ้านเก่าได้ คงจะมีกินและอยู่สบายมากกว่านี้พ่อเองก็จะพยายามเขียนหนังสือให้จบ รอบนี้ต้องเป็นหนังสือที่ดีแน่ แต่เมื่อเทรเวอร์ลูกชายคนโตได้ซักไซว่าพ่อกำลังเขียนเรื่องอะไรอยู่ แม่ก็ห้ามปราม งานของพ่อลูกไม่ต้องยุ่ง ลูกยังเด็กเกินที่จะรับรู้เรื่องพันนี้ และภรรยาก็ได้ย้ำเตือนให้เอดิสันล็อกประตูไว้ดีๆ อย่าให้เด็กๆเข้าไปในห้องทำงานคุณเด็ดขาดนั่นคือกฎข้อห้ามของบ้านหลังนี้ ในค่ำคืนนั้นสองสามีภรรยาได้เปิดใจคุยกัน เอลิสันได้บอกภรรยาว่าเขาขอแค่หนังสือเล่มเดียวขอเวลาหน่อยพักนี้ผมอาจจะไม่มีเวลาให้ลูกๆผมอยากได้หนังสือยอดเยี่ยมแห่งปีอีกครั้งเดียวอีกครั้งสุดท้ายเท่านั้นซึ่งภรรยาก็พอเข้าใจถ้าคุณ happy ดิฉันก็ happy คุณเต็มที่กับการทำงานเถอะเดี๋ยวลูกฉันจะดูแลเองหลังจากนั้นเอลิสันก็ไปหมกตัวอยู่ที่ห้องทำงานเพราะการเขียนหนังสือของเขาต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากในการจัดเตรียมข้อมูลและเรียบเรียงตัวหนังสือสิ่งแรกที่เขาตรวจสอบคือกล่องเทปที่ถูกวางทิ้งเอาไว้เขาเลยเปิดมันเพื่อตรวจสอบดูและก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นนั่นก็เพราะว่าเทปวิดีโอได้บันทึกเรื่องราวของบ้านหลังนี้บ้านที่ครอบครัวอยู่กันอย่างผาสุกมีเด็กๆวิ่งเล่นตามสวนหลังบ้านและแล้วภาพก็ตัดขึ้นตอนที่คนทั้งสี่โดนแขวนคอตายทั้งเป็นเขาไม่รู้ว่ากล่องเทปนี้มาจากไหนแต่มันน่าสนใจมากเขาดื่มวิสกี้ไปดูมันซ้ำไปซ้ำมาเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลพยายามสังเกตทุกพิกเซลว่าเรื่องราวในเทปวิดีโอได้สื่ออะไรบ้างสิ่งที่เขาเห็นคือคนร้ายใช้กิ่งไม้ในการทุ่นแรงเขาเลยออกไปนอกบ้านไปเหลือบมองต้นไม้หลังนั้นซึ่งเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้สูงอะไรคนร้ายอาจจะมีคนเดียวหรือหลายคนก็เป็นได้แต่ในขณะที่เขากลับมาห้องทำงานเขากลับได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเดินอยู่ในบ้านด้วยความที่ระวังตัวเอลิสันเลยไปตรวจสอบแล้วก็ได้เจอเขากับลูกสาวที่เดินหาห้องน้ำไม่เจอเขาเลยดูแลลูกสาวก่อนจะพาลูกสาวเข้านอนเอลิสลูกสาวที่สดใสชอบในการวาดรูปเป็นอย่างมากซึ่งเขาก็ภาวนาว่าวันหนึ่งลูกสาวต้องเป็นศิลปินเหมือนเขาในสักวันแต่ณตอนนี้มีกฎอยู่ข้อหนึ่งคืออย่าวาดรูปนอกห้องเด็ดขาดวาดรูปเพียงในห้องเท่านั้นเข้าใจนะลูกเมื่อส่งลูกเข้านอนเอลิสันก็กลับมาห้องทำงานมาเปิดเทปอีกอันหนึ่งซึ่งได้ฉายเรื่องราวอีกครอบครัวหนึ่งที่ถูกฆ่าตายในโรงรถโดนเผาทั้งเป็นเอลิสันกำลังตรวจสอบเทปมากมายที่เขาได้ประสบพบเจอแต่แล้วกลับมีเสียงบางอย่างดังมาจากในบ้านเขาเลยเดินไปดูและก็ต้องตกใจกับกล่องที่สามารถขยับได้เองแต่เมื่อจ้องมองดูดีๆในกล่องกลับมีเทรเวอร์ลูกของเขานอนกลิ้งอยู่อย่างเจ็บปวดเทรเวอร์คงจะนอนละเมออีกครั้งการย้ายบ้านคงทำให้ลูกเหนื่อยอาการแบบนี้เทรเวอร์มักจะเป็นตอนที่เขาไม่ค่อยสบายเอลิสันปลุกให้เทรเวอร์ตื่นและเฝ้าเขาถึงเช้าเพราะไม่อยากให้อาการแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกอีกเทรเวอร์มักจะนอนละเมอและทำอะไรโดยที่ไม่รู้ตัวในเช้าวันต่อมาเอลิสันก็มาทานข้าวร่วมกับครอบครัวภรรยาก็บอกว่าจะไปส่งลูกเองอยากปล่อยให้เอลิสันเต็มที่กับงานรีบทำงานให้เสร็จเรื่องเครียดจะได้รีบจบซึ่งในวันนั้นเอลิสันได้เปิดม้วนเทปอีกม้วนหนึ่งซึ่งเป็นงานปาร์ตี้ที่สระน้ำของครอบครัวที่สุขสันต์แต่แล้วเมื่อตกค่ำภาพมันจบด้วยการที่ทุกคนโดนพันธนาการเอาไว้ก่อนจะถูกลากลงไปในน้ำเป็นอีกเหตุฆาตกรหมู่ซึ่งในครั้งนี้มันแปลกไป เนื่องจากเอลิสันเหลือบมองเห็นเจ้าตุ๊กตาหน้าพิศวงกำลังจับจ้องมองมาที่เขาเอลิสันตกใจมากในแวบแรกที่เห็นก่อนจะตั้งสติและเหลือบมองอย่างชัดๆเขา stop วิดีโอเพื่อให้มองอย่างชัดเจนแต่แล้วจู่ๆเกิดเพลิงไหม้ที่ฟิล์มม้วนนั่นก็เพราะว่าทั้งวันเขาใช้เครื่องเล่นเทปวิดีโอโดยไม่ได้พักเอลิสันพยายามเก็บกู้ข้อมูลทุกอย่างเพื่อให้มันสามารถกลับมาดูได้อีกครั้งให้ได้มากที่สุดแต่แล้วเสียงดังก็ดังมาจากนอกห้องเนื่องจากลูกๆกลับมาจากโรงเรียนแล้วแถมวันนี้เทรเวอร์ยังสร้างวีรกรรมใหม่เขาได้วาดรูปจากปากกาที่ลบไม่ได้บนกระดานรูปที่เขาวาดคือคนผูกคอฆ่าตัวตายภรรยาก็บ่นเอลิสันว่าบอกแล้วไงงานของคุณอย่าให้ลูกรู้ซึ่งนั่นทำให้เอลิสันมีปากเสียงกับภรรยาแต่มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรค่ำคืนนั้นเอลิสันทำงานโดยที่เน้นย้ำตัวเองว่าต้องล็อกประตูเพราะไม่อยากให้ลูกๆมาเห็นเข้าเพราะว่าเทปวิดีโอนี้เป็นการฆาตกรหมู่ที่มีรูปแบบการฆ่าที่คล้ายคลึงกันและในเทปหนึ่งเขาก็ได้เจอกับสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเลยกดขยายและปริ้นดูการเฝ้ามองวิดีโอเหล่านี้ทำให้เขาเครียดแต่ก็ได้เจอกับที่อยู่ที่ถูกกำกับเอาไว้เลย search ใน Google ซึ่งที่อยู่ที่ว่าบ้านหลังนั้นเคยเกิดเหตุฆาตกรรมหมู่จริงๆเรื่องราวทุกอย่างมาเริ่มปะติดปะต่อกับข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เขาได้เจอในวิดีโอซึ่งเกือบทุกคดีที่มีคนตายมักจะมีเด็กคนหนึ่งที่หายตัวไปอย่างสาบสูญและในค่ำคืนนั้นก็เป็นอีกครั้งที่เอลิสันสัมผัสได้ว่ามีเสียงคนเดินอยู่ในบ้านเขาเลยไปตรวจสอบเสียงนั้นดังมาจากห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคาที่มืดมิดเอลิสันเลยกดถ่ายวิดีโอเพื่อใช้ประโยชน์จากแสงแฟลชในการสอดส่องแล้วก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นเจ้างูเลื้อยผ่านซึ่งวัสดุที่งูกำลังห้อมล้อมนั่นคือกล่องที่มีภาพวาดคนสี่คนฆ่าตัวตายโดยมีมิสเตอร์บูกี้คอยมองอยู่ต่อมาก็ปาร์ตี้สระน้ำซึ่งมีมิสเตอร์บูกี้อยู่เช่นกันและอีกภาพก็คือการเผาทั้งเป็นในรถซึ่งมิสเตอร์บูกี้อาจจะเป็นฉายาหรือนามแฝงของฆาตกรเพราะมันอยู่ในทุกเหตุการณ์ที่มีการฆาตกรหมู่และเด็กคนหนึ่งในบ้านจะหายตัวไปเอลิสันพยายามตรวจสอบห้องใต้หลังคาว่าจะมีอะไรอยู่อีกไหมแต่แล้วก็ต้องสะดุดล้มเข้าเนื่องจากเพดานมันพังเขากำลังจะตกลงมาถึงแม้จะพยายามตะเกียกตะกายแต่สุดท้ายก็ตกลงมากระแทกจนได้รับบาดเจ็บซึ่งไม่นานกู้ภัยก็ได้มาช่วยทำแผลและแนะนำให้เขาไปโรงพยาบาลส่วนตำรวจก็มาช่วยสอดส่องเอลิสันให้การว่าได้ยินเสียงใครบางคนเดินอยู่ในห้องใต้หลังคาแต่เขาไม่เห็นตัวคนร้ายตำรวจเลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกระรอกหรือสัตว์บางตัวที่มีขาไม่ใช่งูอย่างแน่นอนตำรวจผู้นั้นมีนามว่าแซมเขาพยายามอวดฉลาดวิเคราะห์เหตุการณ์นู่นนี่นั่นนั่นก็เพราะว่าเขาอยากช่วยงานเอลิสันเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของหนังสือของเอลิสันและแซมก็อยากมีส่วนร่วมในหนังสือเล่มถัดไป และในหนังสือเล่มนั้นจะจารึกเขาในกิตติกรรมประกาศว่าเป็นผู้ช่วยเหลือแซมเลยพร้อมช่วยเหลือและให้ข้อมูลถ้าเอลิสันต้องการด้วยเหตุนั้นเอลิสันเลยมอบที่อยู่ที่เขาเจอในวิดีโอให้แซมตรวจสอบดูซิว่ามันมีอะไรน่าแปลกบ้างแล้วโทรมาหาผมนะซึ่งแซมก็กล่าวขอบคุณเขายินดีมากที่ได้ทำงานนี้หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายเอลิสันเขายังนอนไม่หลับเลยมาเปิดเทปวิดีโอวันที่เขาได้รับความชื่นชมจากผู้คนวันที่เขาตีแผ่ความจริงเกี่ยวกับคดีที่ตำรวจไม่สามารถแก้ไขได้วันที่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เขียนหนังสืออันดับหนึ่งแห่งปีซึ่งเขาก็คาดหวังว่าจะไปถึงจุดนั้นอีกครั้งถึงแม้จะทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ก็ตามแม้ร่างกายจะอ่อนล้าทำงานไม่รู้วันรู้คืนแต่ด้วยความพยายามนั้นทำให้เขาสังเกตเห็นว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดฆาตกรรมมิสเตอร์โบกี้จะคอยเฝ้ามองและสอดส่องผลงานของเขาในขณะที่ทุกอย่างกำลังเป็นไปอย่างราบรื่นลูกสาวก็มาเคาะประตูเพื่อให้กาแฟกับพ่อเป็นขณะเดียวกันที่หมวดแซมโทรมาแจ้งข้อมูลว่าที่อยู่ที่คุณให้มาเกิดเหตุฆาตกรรมจริงเอลิสันทำงานจนไม่ทันสังเกตว่าในหน้าจอคอมมีใครบางคนกำลังจ้องมองมาที่เขาโดยแววตาที่มีเลสไนและอีกสิ่งหนึ่งที่เขาพยายามตรวจสอบคือวิดีโอของเขาเมื่อคืนในห้องใต้หลังคาตอนที่เขาจะตกลงมาดูเหมือนจะมีมือใครบางคนหรือบางสิ่งฉุดรั้งร่างของเขาเอาไว้เพื่อให้ตกลงมาอย่างเบื้องล่างทุกอย่างมันเริ่มเหลือเชื่อแต่เอลิสันยึดมั่นในวิทยาศาสตร์ผีไม่มีจริงในโลกเขาคงทำงานหนักมากเกินไปค่ำคืนนั้นเลยขอพักผ่อนมานอนกอดภรรยาอย่างผาสุกแต่แล้วการหลับไหลของเขาก็ไม่เต็มที่เนื่องด้วยเสียงดังที่ดังมาจากห้องทำงานเขาเลยเดินไปตรวจสอบปรากฏว่าเทปวิดีโอมันถูกเปิดขึ้นทั้งที่เขามั่นใจว่าปิดโน้ตบุ๊กแล้วก่อนออกจากห้องเอลิสันไปดูที่จอโน้ตบุ๊กและซูมหาตำแหน่งมิสเตอร์โบกี้ซึ่งตำแหน่งที่ว่าคือข้างบ้านของเขาเองเขาไปจ้องมองมันเพื่อเปรียบเทียบรูปภาพและก็ต้องตกใจเมื่อเห็นมิสเตอร์โบกี้จ้องมองกลับมาแต่แล้วมันก็เลือนลางเหมือนตาฝาดเพื่อความแน่ใจเอลิสันได้คว้าไม้เบสบอลเพื่อไปตรวจดูพุ่งหญ้าเผื่อว่าจะเจอฆาตกรเจ้ามิสเตอร์โบกี้ที่เขาเห็นแต่แล้วก็ต้องผวาเนื่องจากสิ่งที่เขาเจอไม่ใช่ฆาตกรกลับเป็นลูกชายที่นอนละเมออยู่ในสภาพที่เปลือยกายท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บเขารีบพาลูกชายกลับเข้าบ้านและฝากฝังให้ภรรยาดูแลเดี๋ยวผมออกไปเอาของแป๊บหนึ่งซึ่งนั่นคือไม้เบสบอลคู่ใจตราบใดที่ยังมีภัยก็ควรระวังไว้ก่อนแต่ไม่ทันจะคว้าไม้ขึ้นมาเจ้าหมาดำตัวใหญ่ได้ปรากฏขึ้นมาตรงหน้ามันได้เห่าหอนใส่เขาทำให้เอลิสันไม่กล้าจะกระดิกตัวแต่แท้จริงแล้วเอลิสันไม่รับรู้เลยว่าหมามันไม่ได้เห่าหอนใส่เขานั่นก็เพราะว่าเด็กทั้ง5ใน5คดีที่หายตัวไป ได้กลับมาและจ้องมองเอลิสันด้วยความเวทนาเอลิสันที่หวาดกลัวเจ้าหมาดำเลยหลีกหนีเข้าบ้านมาเพื่อมารับฝีปากจากภรรยาเนื่องจากเอลิสันทำงานไม่ถึงสัปดาห์ครอบครัวก็เริ่มแย่ลงยิ่งเอลิสันเครียดลูกๆก็จะเครียดตามไปด้วยเอลิสันควรมีเวลาให้กับครอบครัวบ้างแต่ถึงกระนั้นเขาก็ขอร้องอ้อนวอนภรรยาว่าช่วยทนอีกหน่อยผมกำลังคืบหน้าได้ดีขอร้องล่ะนี่จะเป็นงานสุดท้ายของผมถ้าผมทำมันได้ดีผมก็จะวางมือขอร้องละที่รักช่วยทนอีกหน่อยได้ไหมซึ่งภรรยาก็พร้อม support เอลิสันหวังว่ามันจะไม่เลวร้ายอีกต่อไปและในเช้าวันต่อมาผู้หมวดแซมได้นำข้อมูลที่เอลิสันฝากไปหามาให้กับเขาซึ่งผู้หมวดแซมก็ขอร้องว่าให้ผมช่วยวิเคราะห์งานด้วยได้ไหมถ้าคุณอยากให้ผมช่วยอะไรก็ควรบอกข้อมูลผมบ้างและเมื่อแซมเข้ามาในห้องทำงานเขาก็ต้องตกใจนั่นก็เพราะว่าคดีที่แปลกประหลาด5คดีมันมีบางสิ่งที่เชื่อมต่อกันไม่ว่าจะเป็นบูกี้แมนระยะเวลาในการลงมือซึ่งคดีแรกเกิดขึ้นในปี 60 ถ้าคนร้ายยังมีชีวิตอยู่เขาก็น่าจะอายุ 60 ปลายๆและเมื่อแซมได้เห็นสัญลักษณ์ที่ถูกวาดในที่เกิดเหตุแซมเลยได้แนะนำมิสเตอร์โจนาฟผู้เชี่ยวชาญสัญลักษณ์ทางศาสนาหรือพฤติกรรมแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์เอาไว้ละกันหลังจากที่แซมจากไปเอลิสันก็มาดูวิดีโอต่อไปซึ่งนั่นแรกๆมันก็เป็นแค่วิดีโอที่ครอบครัวหนึ่งอยู่กันอย่างผาสุกแต่แล้วภาพก็ตัดมาที่เครื่องตัดหญ้าที่มีคนนั่งขับและเครื่องตัดหญ้านั้นก็ได้กลับกลายเป็นอุปกรณ์ในการฆ่าคนแต่ละคดีมันช่างโหดร้ายเอลิสันจิตตกทุกครั้งที่ได้จ้องมองเมื่อก่อนแค่ดื่มวิสกี้เพื่อคลายเครียดครั้งนี้ต้องพ่นควันเพื่อระบายความทุกข์แต่ถึงแม้งานจะหนักหนามากเท่าไหร่เขาก็ยังต้องทำและวันนั้นเองเขาก็ได้ติดต่อดร.โจนาฟเพื่อถามไถ่เกี่ยวกับสัญลักษณ์เหล่านี้ซึ่งได้ข้อมูลกลับมาว่านั่นคือสัญลักษณ์เพื่อบูชาภูตผีซาตานเป็นเทวะที่กินเด็กเป็นอาหารหลากหลายตำนานที่กล่าวขานมาว่าเจ้าบูกี้ดำรงอยู่ด้วยการกินเด็กมันมีวิธีหลอกล่อเด็กมากมายและหลอกให้เด็กออกมาจากโลกมนุษย์และกักขังเด็กไว้ที่นรกหรือไม่ก็กินเด็กทั้งตัวเอลิสันได้ขอบคุณสำหรับข้อมูลแต่เขาไม่ใช่ผู้ที่เชื่อเรื่องภูตผีซาตานและวันนี้คงหนักหนามากเกินไปเลยขอพักผ่อนซะหน่อยแต่แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เขาสะดุ้งตื่นเนื่องจากเทปวิดีโอได้เปิดขึ้นเองครั้งนี้เขาได้คว้าไม้เบสบอลคู่ใจสำรวจตามบ้านเพื่อหาผู้ร้ายใครกันที่บุกรุกเข้ามาแต่เขาเองก็ไม่ทันสังเกตเด็กคนแรกที่หายไปในเหตุการณ์ผูกคอตายหมู่เด็กคนที่สองที่หายไปจากปาร์ตี้สระน้ำคนที่สามที่หายตัวไปจากบ้านที่โดนฆาตกรรมหมู่เด็กทั้งห้าได้มาทักทายเขาโดยที่เอลิสันเองมองพวกเขาไม่เห็นเอลิสันไปดูเทเลอร์ว่าหลับสบายดีไหมคงไม่ละเมออีกรวมถึงเอลิสลูกสาวก็ยังเห็นว่านอนหลับปุ๋ยหารู้ไหมว่าลูกสาวของเธอได้ผ่านผจญพบเจอกับสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าลูกสาวหวาดกลัวจนไม่สามารถดิ้นรนหรือกรีดร้องได้เอลิสันที่ยังไม่รับรู้อะไรเขาได้ไปปิดประตูหน้าต่างทุกบานเพื่อมั่นใจว่าจะไม่มีคนนอกเข้ามา ก่อนจะเอียงกายหลับไปบนโซฟาด้วยความเหนื่อยล้าในเช้าวันต่อมาเอลิสันได้ติดต่อแซมเพื่อให้มาที่บ้านเขามีเรื่องอยากปรึกษาถามถึงบ้านหลังนี้ว่าเจ้าของเก่ามีอะไรแปลกบ้างไหมเขาเคยแจ้งความบ้างหรือเปล่าประมาณว่าเจอเรื่องประหลาดในบ้านหลังนี้คุณต้องเข้าใจผมนะแซมคือผมไม่เชื่อเรื่องภูตผีอยู่แล้วแต่ผมสัมผัสได้ว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆที่ผมยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้แซมก็พยายามตีความว่ามันไม่มีอะไรที่แปลกประหลาดแบบนั้นแต่ถ้าหากคุณเจอมันก็อาจจะเป็นจริงผมเชื่ออย่างสุดใจว่าเรื่องลี้ลับมันมีอยู่แต่ถ้าให้ผมเดาทุกครั้งที่ผมมาที่นี่ผมเห็นขวดเหล้ามากกว่า2วางสเปะสปะไปทั่วห้องคุณคงจะอ่อนเพลียและมึนเมาทำให้ตาลายและตาฝาดไม่มีอะไรหรอกเอลิสันอย่าคิดมากคุณควรพักผ่อนบ้างนะบางทีคุณอาจจะแค่จิตตกที่ต้องทนอยู่ในบ้านที่มีคนแขวนคอตายโดยที่คุณคนเดียวที่รับรู้เรื่องนี้และยังต้องปิดบังเรื่องนี้กับภรรยาและลูกอีกผมเข้าใจคุณแค่เครียดนะเอลิสันในขณะนั้นเองเสียงภรรยาก็ได้ดังมาจากห้องของลูกนั่นก็เพราะว่าลูกสาวได้วาดรูปนอกห้องซึ่งผิดกฎของบ้านหลังนี้เอลิสันถามถึงเหตุผลว่าทำไปทำไมเอลิสก็ตอบว่าเธออยากให้วาดรูปแต่เธอไม่อยากวาดในห้องเนื่องจากห้องนั้นเป็นห้องพี่ชายเธอเธอเกรงใจพี่เมื่อทราบดังนั้นภรรยาเลยบอกให้ลูกๆเข้าห้องเนื่องจากพ่อแม่ต้องคุยกันบอกมาสิว่าคุณบอกอะไรกับลูกย้ำเตือนและไงว่าล็อกห้องทำงานทุกครั้งนี่ลูกของเราเริ่มพร่ำเพ้ออีกแล้วนะลูกชายก็นอนละเมอลูกสาวก็มีเพื่อนในจินตนาการจากการโต้เถียงกันไปมาทำให้ภรรยารับรู้ว่าบ้านหลังนี้เคยมีคนตายเธอไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปเราจะย้ายกลับบ้านเก่าถ้าทุกอย่างมันแย่กว่านี้ฉันไม่อยากออกไปจากบ้านไปเจอสายตาชาวบ้านที่จ้องมองฉันด้วยสายตาที่ประหลาดคนบ้าอะไรจะมาอยู่บ้านผีเป็นฉันก็น่าจะพอทนไหวนะเอลิสันแต่ลองนึกภาพดูลูกๆไปโรงเรียนและมีคนจ้องมองมาแบบนั้นลูกเราจะเครียดและกดดันมากแค่ไหนเอาล่ะฉันจะไปจากที่นี่ทุกเมื่อที่พร้อมและเห็นทุกอย่างมันแย่ลงการโต้เถียงเป็นไปอย่างดุเดือดเอลิสันรู้ดีว่าการใช้ไม้แข็งกับภรรยามันไม่ได้ผลเขาเลยขอร้องอ้อนวอนขอเวลาผมอีกหน่อยผมกำลังทำงานเพื่อทุกคนนะเทรซี่ก็ตอบโต้มาว่าเอลิสันคุณทำงานเพื่อตนเองต่างหากก่อนทั้งสองจะแยกย้ายออกจากกันทิ้งให้เอลิสันต้องคร่ำเครียดอยู่คนเดียวส่วนภรรยาก็ไปดูแลลูกๆส่งเข้านอนถึงแม้เทรซี่จะโกรธเขายังไงแต่ความรักก็ยังคงมีเห็นสามีทำงานจนเหน็ดเหนื่อยเธอเลยพาเขาอุ้มไปนอนที่เตียงแต่ทว่าความผาสุกมันก็ไม่ได้อยู่เสมอไปเนื่องจากเอลิสันสะดุ้งขึ้นมาในยามวิกาลเสียงดังเอะอะมันตามมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้มันตรงดิ่งไปที่ห้องใต้หลังคาบันไดถูกเปิดออกเหมือนว่ามีคนอยู่ด้านบนเอลิสันปีนขึ้นไปมองด้วยความใจเย็นและเขาก็ต้องผงะเนื่องจากสิ่งที่เห็นคือเด็กทั้งห้ากำลังจ้องมองเทปวิดีโอการฆาตกรรมอยู่รวมถึงมิสเตอร์โบกี้แมนที่มาทักทายเอลิสันหวาดกลัวมากเขารับรู้แล้วว่าสิ่งเหนือธรรมชาติมีจริงในขณะที่เขาตั้งสติเทปวิดีโอทั้งลังก็ตกลงมาอย่างเบื้องหน้าเขารับรู้ว่าต้องทำลายมันและเอาข้อมูลทุกอย่างไปเผาไฟทิ้งก่อนจะบอกภรรยาว่าจะออกไปจากที่นี่ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไป ส่วนเรื่องหนังสือก็ช่างประไรค่ำคืนนั้นทั้งหมดก็ร่วมกันเก็บของและย้ายออกไปอย่างกระทันหันโดยที่ลูกๆก็ไม่ทราบเหตุผลว่าพ่อทำไปเพื่ออะไรแต่ทั้งหมดก็ happy ที่ได้กลับมาอยู่บ้านหลังเก่าพนันได้เลยว่าเทรเวอร์จะไม่นอนละเมออีกต่อไปครอบครัวทั้ง4คนรวมด้วยช่วยกันจัดบ้านอย่างผาสุกแต่ละคนก็ต่างยิ้มแย้มเนื่องจากบ้านหลังนี้คือสถานที่แห่งความทรงจำของพวกเขาจนทว่าในค่ำคืนนั้นเอลิซานได้รับการติดต่อจากศาสตราจารย์โจนาฟเพื่อเพิ่มเติมเรื่องข้อมูลของสัญลักษณ์ว่าสัญลักษณ์นี้มีมานานแล้วเรื่องการตายฆาตกรหมู่ก็มีอยู่ตลอดทุกศตวรรษมันเริ่มจากที่คนเห็นสัญลักษณ์ประหลาดตามรูปภาพฝาผนังหรืออักษรสลักถึงแม้จะทำลายมันไปยังไงเจ้าบูกี้แมนก็จะตามมาหลอกหลอนผู้ที่เห็นนั่นทำให้เอลิสันหวาดผวาเพราะเขาได้เห็นสัญลักษณ์นั้นถึงหลายครั้งแต่เขาก็ได้ทำลายเทปวิดีโอไปแล้วก็น่าจะทำให้เขาอุ่นใจได้แต่แล้วเขาก็ต้องพังงะเมื่อเจ้ากล่องปริศนานั่นได้มาปรากฏที่ห้องใต้หลังคาของเขาแต่มันเขาเพิ่มเติมที่ในกล่องมีซองที่เขียนไว้ว่าฉากจบของแต่ละเรื่องตอนจบจะเป็นอย่างไรเขายับยั้งใจไม่ดูไม่ได้จริงๆเลยจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อเปิดเทปในขณะเดียวกันหมวดแซมก็ได้โทรมาบอกว่าเจออีกหนึ่งจุดสัมพันธ์ระหว่าง5ครอบครัวที่โดนฆาตกรหมู่และเด็กทั้ง5ที่หายตัวไปนั่นก็คือครอบครัวที่โดนแขวนคอตายเคยพักอาศัยในบ้านริมสระน้ำส่วนครอบครัวที่ตายที่ริมสระน้ำเคยอาศัยอยู่ในบ้านที่ครอบครัวโดนเผาทั้งเป็นส่วนครอบครัวที่โดนเผาทั้งเป็นก็เคยย้ายมาจากครอบครัวที่โดนฆาตกรหมู่จากเหตุสัมพันธ์นี้นั่นก็แสดงว่าครอบครัวของเอลิสันก็ตกอยู่ในเงื่อนไขเหมือนกันนอกจากเอลิสันจะไปกระตุ้นมันโดยการย้ายบ้านไปเจอสัญลักษณ์นั่นทุกอย่างมันลงล็อกไปหมดนานทำให้เขาต้องระวังตัวมากยิ่งขึ้นและแล้วการจัดเตรียมอุปกรณ์ก็ได้เสร็จเอลิสันได้รับชมความจริงจากตอนจบของทุกเรื่องเรื่องแรกการแขวนคอที่สวนหลังบ้านคนที่ลงมือทำนั่นคือสเตฟานีลูกสาวที่หายตัวไปการเผาทั้งเป็นที่โรงรถคนที่ลงมือทำก็คือเจ้าหนูหัวฟูเด็กน้อยที่หายเช่นกันก็ไม่ต่างอะไรกับปาร์ตี้ที่สระน้ำเด็กน้อยที่หายตัวคือคนลงมือฆ่าครอบครัวตัวเองเด็กทั้งห้าที่หายตัวไปได้ทำการที่ใหญ่ยิ่งความจริงที่น่าสะพรึงเอาซะเมดิสันทำตัวไม่ถูกเขาเริ่มอ่อนเพลียและเริ่มเรียกหากาแฟแต่เมื่อเจ้ามองไปที่แก้วเขาเพิ่งได้เห็นว่าในกาแฟมียาพิษและยาพิษนั้นทำให้เขาหมดสติซึ่งคนที่วางยานั่นก็คือเอสลี่ลูกสาวของเขาเอลิสันรู้ตัวอีกทีเขาก็ถูกพันธนาการโดยที่ไม่มีทางขัดขืนร่วมกับภรรยาและลูกชายโดยฝีมือของลูกสาวที่อยู่ในสภาพดังต้องมนเด็กน้อยที่ทำการอุกอาจอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเธอได้แปะป้ายเลือดเป็นสัญลักษณ์ซาตานไว้บนผนังและวาดรูปเหตุการณ์ทุกอย่างเปรียบดังภาพสเก็ตเป็นอีกหนึ่งคดีที่น่าสะพรึงและเธอก็จากไปพร้อมบูกี้แมนทิ้งไว้แค่กล่องเทปวิดีโอ ที่อาจจะอยู่ในบ้านของคุณก็เป็นได้ และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เห็นแล้วต้องตาย ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.8 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย